เอาละครับผมสวัสดีเพื่อนๆทุกๆคนด้วยนะครับอยู่กับเกม Dynasty Warriors 8 หรือเกม3ก๊กนั่นเองครับเราก็มาต่อกับ mission ที่ 15 กันเลยนะครับเป็นภารกิจสุดท้ายแล้วนะครับ เข้ายึดครองวุยก๊กครับไป เริ่มกันเลยครับ กองกำลังของจ๊กก๊กเนี่ยสามารถเอาชนะแผนการต่างๆของโจผีและตระกูลซือมาฝ่าฟันผ่านเมืองลั่วหยางมาได้อย่างฉิวเฉียด ขณะที่พวกเขาเนี่ยกำลังรอพบกับเล่าปี่และคนอื่นๆอยู่นั้นพวกเขาก็มุ่งหน้าไปยังที่ตั้งของโจโฉนะครับก็คือเมืองสุวิชาน โจโฉ เขาเป็นคนที่ครั้งหนึ่งเคยต่อสู้เคียงข้างเล่าปี่และต่อมาได้กลายเป็นศัตรูที่ยิ่งใหญ่ที่สุดของเขา ตั้งแต่เริ่มต้นความวุ่นวายการปรากฏตัวของเขาเนี่ยมีอิทธิพลอย่างมากต่อชะตากรรมของเล่าปี่ ในที่สุดความเชื่อมโยงที่แปลกประหลาดระหว่างชายสองคนนี้ก็พร้อมที่จะบรรลุข้อสรุปสุดท้าย เล่าปี่ตั้งใจแน่วแน่ที่จะหยุดความทะเยอทะยานของโจโฉและยุติความวุ่นวาย เขาจะตระหนักถึงอุดมคติของเขาในดินแดนแห่งความเมตตากรุณาได้หรือไม่ เต็มไปด้วยความมั่นใจนะครับเขาเตรียมพร้อมสำหรับการต่อรองกับโจโฉได้ทุกเมื่อ เล่าปี่ลูกชายของเขาเล่าเซียนจูล่งและขงเบ้งตั้งตารอการต่อสู้ที่จะมาถึงเช่นกัน ผู้กล้าเหล่านี้เนี่ยเตรียมพร้อมสำหรับการต่อสู้ครั้งสุดท้ายเพื่อยุติความโกลาหล โอเคครับนี่ก็เป็นบทความสุดท้ายแล้วนะฮะโดยคนนี้ครับเขามีชื่อว่าอาเตาหรือพระเจ้าเล่าเซียนนั่นเองครับเป็นลูกชายของเล่าปี่นะครับที่จูล่งเนี่ยฝ่าทัพไปช่วยมาครับที่ศึกสะพานเตียงปันเกี้ยวนะครับไปย้อนกลับดูกันได้นะ แต่เราจะไม่มาเล่นเขาครับในเมื่อเป็นภารกิจสุดท้ายแล้ว ขอจัดเต็มกับตัวโปรดของผมหน่อยนะครับ เตียวจูล่งแห่งเสียงสาร
I fight so that honor may carry the day.
ไปเริ่มกันเลย
We've made it this far,
เรา มาไกลถึงขนาดนี้แล้วนะ
brother.
พี่ใหญ่
Yes.
ใช่
Just one more step
อีกแค่ ก้าวเดียวที่เรามาถึงตรงนี้ได้นะ
and we're there. Our final enemy
ศัตรูคนสุดท้ายของเรา
was always to be Lord Cao Cao.
ไม่ว่ายังไง มันก็คือท่านโจโฉอยู่ดี
Yes,
ใช่
indeed.
แน่นอน
He is the root cause
ก็เขาเนี่ย คือต้นเหตุ
of this chaos.
แห่งความโกลาหลนี่ยังไงล่ะ
I am happy,
ข้ามีความสุขมากนะ
my brothers.
พี่น้องของข้า
Huh?
ฮะ
What's brought this on?
ท่านพี่คิดอะไรอยู่กันเนี่ย
Happy
มีความ สุข
that the three of us
ที่เราสามคน
are heading into this age together.
กำลังก้าวเข้าสู่ยุคนี้ไปด้วยกันยังไงล่ะ
We have fulfilled our vow
เราได้ปฏิบัติตามคำปฏิญาณของ เรา
of that day.
ในวันนั้นแล้ว เอ๊
Maybe once we've won this battle.
เรายังไม่ชนะการต่อสู้ครั้งนี้สักหน่อยนะ
Indeed.
ถูกต้อง
Come then.
แต่มาถึงแล้วล่ะ
Let us strike out into the era that lies beyond this chaos.
ยุคที่เรา จะก้าวผ่านความโกลาหลนี้ไปด้วยกัน โอเคครับมา ไหนๆก็เป็นตาสุดท้ายแล้วนะครับ ตั้งใจครับ เต็มที่ผมจะพยายามทำให้ได้นะ
I shall defeat Cao Cao and put an end to this chaos.
เริ่มกันเลย ด้วยขงเบ้งเนี่ยเขาเสนอแผนมาว่าเราต้องบุกโจมตีกันเป็น3ส่วนนะครับก็คือซ้ายขวาแล้วก็ตรง
Enemy reinforcements are heading this way.
กลางนะ บุกโจมตีพร้อมกัน
If they join up with the rest of their forces,
เพื่อให้กองกำลังของโจโฉเนี่ยเสียหายให้มากที่สุดนะ อุ้ย
our Lord Liang shall attack the castle.
<laughs> มา พยศ
Lord Liu Shan and Master Zhao Yun,
มา แม่ทัพตัวแรก
you must join
ดวลกับจูล่งใช่ไหมนี่โดนเปลี่ยนอาวุธอัดหน้าไปก่อนครับ นี่ แล้ว ก็ตามด้วย
My father's land
มุโซลอยฟ้า
is not such
เอาไปกินซะ
We should do whatever we can to make it a reality.
เรียบร้อยครับ ไปแล้วหนึ่ง หัวหลง
Yes,
เยี่ยม
it is time for this dragon to dominate the battlefield.
โดยในด่านสุดท้ายนะ ครับพวกแม่ทัพอะไรเนี่ย ฝั่งเรานี่มากันเยอะมากฮะ ฝั่งของโจโฉรู้สึกว่าจะมีไม่ครบนะขาดแฮหัวเหยียนไปก็ไม่รู้ทำไมเหมือนกันรู้สึก เหมือนว่าเขาจะลืมใส่มานะแต่ใส่ลูกชายของเขามาแทนก็คือแฮหัวป้านั่นเอง3 4เฮ้ย
With my
เรียบร้อยครับไปแล้ว2ไปอย่างรวดเร็วนะครับ เดี๋ยวเราขอไปทำแผนตรงกลางก่อนนะครับ บุกทะลวงไปตรงกลางก่อน แล้วค่อยไปขวากัน มา หุยหวยกับ แฮหัวป้าน
You're pretty funny.
จัดมา
What are you hoping to accomplish
รู้สึกว่าอาวุธเราจะแพ้แฮหัวป้านด้วยนะต้องระวังไว้
The fact that you're willing to throw your life away is an
4 5 หวงทวน แล้วก็กระแทกลงพื้นตามด้วยคอมโบ ทำไมมันหน่วงวะ อาจจะมีแหลกเป็นบางช่วงผมก็ต้องขออภัยด้วยนะครับ นี่ โซลอยฟ้า ตามด้วยสว่าน ไม่ตายอีกถึกใช้ได้อยู่ น้องตาม อุ้ย หุยหวยอันติไม่ได้หรอก สุดยอดมุโซสวนไปเลยนี่ไง นี่โอเคครับเลี่ยงเรียบร้อย กวาดให้หมดกวาดให้หมด เรียบร้อย ย่า โอเคครับ แล้วเราก็ต้องไปตรงนั้นต่อนะ
You are doing an excellent job.
เก็บเลเวลมาก็พอแล้วไม่ต้องไปเก็บอาวุธมันมาอาวุธมันกากครับ ผมเลยไม่ค่อยอยากเก็บได้เลยมันเปลืองครับ ถ้าเก็บเต็มแล้วเนี่ย เราก็ต้อง <laughs> ไปนั่งขายผมก็ไม่อยากไปนั่งขายให้มันเสียเวลา
We must eliminate those archers
อุ้ยเอาโหมุมกล้องนี้เล่นยากครับ
walls as quickly as possible.
<laughs> ทำไมมาหยุดแบบนี้ล่ะ
Enemy troops guarding the
เดี๋ยวนะไอ้บันไดอยู่ไหน
our
เฮ้ย2 3 4เฮ้ยเฮ้ย เคลียร์ก่อนครับ เราต้องเคลียร์ตรงนี้ก่อน โอ้หาเกาทัน ยิงลงมาไม่เผื่อแผ่เลยโอ้โอ้ ใจเย็นนะอย่ายิงนะ นี่ไงเฮ้ยแล้วปีนขึ้นมาไงวะอ๋อมันมีบันไดตรงนี้ให้ปีนอยู่ ผมก็ไปอ้อมสักไกลเลย เฮ้ย ถ้าสัญลักษณ์ขึ้นบนหัวอย่างเงี้ยแสดงว่าอาวุธเราแพ้เขานะ มันจะเป็นแบบนั้น มันจะเป็นสัญลักษณ์แบบอันตรายอะไรประมาณนี้นะ แต่ว่า เราเคาน์เตอร์ได้เรื่อยๆก็ โอเคอยู่ โอเคเรียบร้อยแล้วนะฮะ
How could I have made such an error?
เราก็ไปช่วยทางขวา
Another obstacle in the path of justice has fallen before me.
ทางขวานี่คือ คนนำทัพก็คือพระเจ้าเล่าเซียนนะครับ นำทัพมาทางขวา ถูกโจมตีพร้อมกันทั้ง3ส่วน ใช้สีม่วงดีกว่ารู้สึกว่าสีม่วง จะตีแรงกว่าสีเขียวอีกอะ ขับมาแล้ว เหลือตัวให้ข้าสู้มั่งนะ อย่าฆ่าหมด มาเขียวก็มานะ
Match for my age-old tactics.
จังหวะนี้ คือมากันหมดเลย ถ้าไม่มีอะไรขึ้นบนหัวแบบนี้แสดงว่า มันก็ไม่มีอะไรเป็นพิเศษนะประมาณนั้น <laughs> ก็ไม่รู้จะอธิบายยังไงเหมือนกัน อุ้ยอุ้ยนี่ไงชุดใหญ่ไฟกระพริบ
We will have to break them down with our siege weapons.
เรียบร้อย
Prepare the ramp.
ทีนี้เราก็ต้องรอ
We will open the town gates and secure our approach.
ให้ประตูตรงนี้เปิดนะ ระหว่างรอก็เคลียร์พวกนี้ไปก่อน เคลียร์แก้ขัดไปก่อนนะ โอเคเปิดแล้วไป
Our enemies won't be able to come near us now.
ผมชอบซาวด์แทร็กในด่านนี้มากเลยนะ
The
มันเพราะดี สม กับเป็น
Your skills are very impressive.
จีนหน่อยนะ
Well done.
ที่ผ่านมานี่ฟังแต่เสียงเบส1 2 3 4เฮ้ย
Strength of our
เฮ้ย
We must
เฮ้ย
before the ramp is destroyed.
อุ้ยอย่าอย่าไม่เอาไม่เอา
It is harder than you think to defend a location.
มันก็ยุ่งยากจัง
That
งั้นเจอนี่หน่อย
Siege myself.
เดี๋ยวประตูเปิดแล้วนะครับไป หัวหลง ใครรอข้าอยู่ตรงนั้น ควบ ม้าไปหาอย่างรวดเร็ว
If we close off this approach, it will keep the enemy reinforcements at bay.
โอ้มันแพ้อาวุธเราด้วยนะ ครับ
Do it with Eagles.
อ่ะดีเลยชอบอย่างเงี้ย
Your
ชอบมาก
Step forward.
โอ้ยโอ้ยธนู ไม่ตาย1 2มา เดี๋ยวท่านี้หน่อยโอ้โหสปอนอย่างนี้เลยเหรอโคตรน่าเกลียด
Quicker than I expected.
สปอนอย่างนี้น่าเกลียดเกินไปเปล่า
It seems we weren't able to block them off in time.
อ้าว โดดอุ้ยอีกิมเอ้า ไปทับอีกิมครับ
Just going to have to attack the castle.
มายังไงเนี่ย นี่เลย หายหมดหายเกลี้ยง หายเกลี้ยงเลยครับทีนี้
Now,
เฮ้ย
dedicated warrior champion.
เฮ้ยโอเค เรียบร้อยครับ แล้วก็ไปเข้าประตูตรงนั้นนะฮะ
Warrior indeed.
ดูซิเป็นใครขอเป็นตัวประกอบครับ งั้นจงตายแบบตัวประกอบซะ ผลักไปก่อน รู้สึกว่าถ้าเปลี่ยนอาวุธจะใช้ดีนะเดี๋ยวขอไปเกียร์ตัวธนูก่อนนะรู้สึกว่ามันจะกวนเกินไปแล้ว มาถือขึ้นมาเฮ้ย เป็นการคอมโบอย่างหนึ่ง โอ้ลอยนานจังมานี่มาอุ้ยโอ้โห ไอ้นี่มันเล่นลิ้น เอ้ย ไม่โดนครับสูงไป ก็ลอยอะไรนักหนาวะเนี่ย เนี่ยจบแค่นั้นแหละ
Another obstacle in the path of justice has fallen before
ไปต่อครับ
You are simply amazing in battle.
ไอ้ที่เราเข้ามาเนี่ยเป็นแผนของ ซูมายี่นะครับ ที่เป็นเขาวงกตแล้วก็วางพวกป้อมธนูไว้ยิงเรานะ เราก็ต้องทำลายไปทีละอันถ้าเกิดว่าเราเดินหลงผิดทางเนี่ย ป้อมธนูมันก็จะยิงเรานะเพราะฉะนั้นเนี่ยเราต้องอ้อมไปทำลายมัน
Stationing arbalists in the town
มันโจมตีจากข้างหน้าไม่ได้ครับ
Streets are too narrow.
ต้องอ้อมไปอย่างนี้แหละ
We won't be able to avoid them. Who says we have to stick to ground level?
มา เอาสีม่วงดีกว่า
Bring the ladder.
รู้สึกว่าสี ม่วงจะใช้ดีครับ
We'll take to the rooftop.
ปึ๊บ
I shall own the battlefield.
นี่เลยเคลียร์ให้หมด โอ้โหท่าจูล่งมัน ส่วนมากจะเป็นท่ากวาดนะกวาดไปรอบๆตัว อุ้ยอุ้ยอุ้ย เฮ้ยเฮ้ย อะไรจะขนาดนั้น มาเนี่ยครับต้องทำลายพวกนี้ ถ้าเราไม่ทำลายเนี่ยประตูมันจะไม่เปิดนะเล่นครั้งแรกนี่ก็งงเอ๊ะทำไมไม่เปิดวะ เราไม่ได้ทำตามเงื่อนไขของมันนะ
You speak such foolish words.
มา
And yet, as a man of war, I must respond to
ต่อครับ ตรงไหน เฮ้ย นี่เลยมา ทำลายเร็วๆไม่ต้องเสียเวลามากมายครับ โอ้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 อย่ายิงนะอย่ายิง <laughs> หลบแบบดิจิตอล โอ้ยเยอะเยอะอยู่เหมือนกันนะ โอ้ย <laughs> ใจเย็นนะ ใจเย็น ยิงอะไรจะขนาดนั้นกันเอ้ย เฮ้ย โอ้ นี่เลยมา
I shall own the battlefield.
เฮ้ย หายยังหายหมดยัง ยังใช่ไหมลอยไป สกัดทางเฉยๆครับไม่ต้องฆ่าหมดหรอกเสียเวลา เดี๋ยวตรงนี้ใช่ไหมเนี่ย นี่ไง อุ้ย เมื่อกี้โดนอะไรวะเนี่ย เมื่อกี้ถอยหลังไปขนาดนั้นผมว่าไม่ใช่ไอ้พวกธนูเล็กๆแล้วนะ น่าจะโดนธนูพวกใหญ่ๆแหละ นี่เลย เปลี่ยนอาวุธ โอ้ยนี่ โดยจูล่งเนี่ยท่าติดตัวของเขาเนี่ยก็คือ ท่าแบบว่ากระเถิบหนี <laughs> เมื่อกี้เห็นไหม บางตัวก็ทำได้นะบางตัวก็ทำไม่ได้ ถ้าเราโดนโจมตีมาเนี่ยแล้วเรากดกระโดดนะครับมันจะเป็นการกระเถิบมาข้างหลังครับเป็นการหนีนะ มาเยอะจังเลยเนี่ย มันก็เยอะเกินไปแล้วเยอะเกินไปแล้วโอเคครับทำลายเกลี้ยงแล้ว ทีนี้พวกของเราก็จะเคลื่อนที่มาได้แล้วนะ ก็ไม่รู้ทำไมว่าก่อนหน้านี้มันไม่มาสักที สงสัยจะกลัวโดนเกาทันยิงครับ มา ตัวเฝ้าประตูตายซะ ถือว่าทำความดีความชอบแล้วแก เฝ้าประตูไว้ อ๋อนี่เป็น ฐานครับฐานของใครวะเนี่ยลีเดียง งัดจินเตียวเลี้ยว
I knew there was someone here.
สามแม่ทัพใหญ่
Now it's time for me to catch you.
สามแม่ทัพใหญ่ลุมจูล่งเลยเหรอ ไม่ใช่ปัญหาครับ
Fear the dragon's roar!
ในเมื่อคุณมีสุดยอดมุโซ ถ้าคุณมีปัญหามันช่วยได้ มีปัญหามันช่วยได้
Another
แถมช่วยได้มากด้วยนะครับนี่ไง
You truly are the son of the god of war.
<laughs> เรียบร้อยครับ
It shall be an honor to do battle against you.
เตียวเลี้ยว กับลีเดียงนี่ <laughs> ไปก่อนเพื่อนเลย เหลือไอ้งัดจินแล้ว
You want to take me on? Very well. I shall grant you your wish.
หลบไป องค์ประกอบทั้งหลาย แม่ทัพเขาจะดวลกัน
I would be honored if I could use my skills against you.
วังทอง ข้าจะดวลกับงัดจินอย่ามาขวางข้า
You are very dedicated, aren't you?
เฮ้ย นี่ไง อุ้ยโอ้ย อุ้ยอุ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวงัดจินงัดจินใจเย็นอุ้ย โหรู้สึกว่าเขาจะมีฝีมือพอดูนะ
So much for being first.
ใครโดนท่านี้ไปนี่คือ ไม่รู้จะดิ้นหลุดยังไงเลยใช่ไหมเนี่ย
Another obstacle in the path of justice has fallen before me.
อาวุธไม่ค่อยอยากจะเก็บมา อาวุธมันกากครับ เก็บแค่เลเวลมาก็พอแล้วนะ ถ้าเกิดว่าอาวุธเราเต็มก็ไปนั่งขายทีละอันทีละอัน
They're here.
โอ้ไฟ
These flames will reduce them to ashes.
อ๋ออันนี้เป็นกับดักอีกอย่างหนึ่งนะฮะ
It seems they won't let us
บางทองบอกว่าเราต้องใช้
I suppose we'll just have to fight fire with fire.
อะไรสักอย่างนี่แห ละมาทำลาย นะครับ ทำลายพวกไฟพวกนี้ แล้วเราจะสามารถไปได้ ตั้ง โดอยู่อย่างนี้เนี่ย
What's that?
<laughs> มันต้องขับแล้ว
There are flames coming out of that statue thing.
มา ข้าจะทำลายมันเอง เขาก็ไปกันได้นี่หว่า ไปกันได้นะถ้าเกิดว่า วิ่งไปตรงกลางอะ <laughs> ยังจะมีคน วิ่งไปริมๆอีกแล้ว <laughs> สงสัยโค้ดมันเขียนมาอย่างนั้นฮะ เรียบร้อย ทีนี้ก็ไปกันได้ยัง อันที่จริงมันน่าจะไปได้ตั้งแต่วิ่งไปตรงกลางนะ มันจะไปบ้าวิ่งบนริมทำไม1 2 3 4เฮ้ย อุ้ยโอ้บังคับยากมากฮะ ท่านี้เนี่ย เฮ้ย
May my blade be true.
อุ้ยเอาวะกวนหินนันติ อุ้ยมันทำไมมันเบาๆ <laughs> มันโคตรเบาเลยฮะ ตอมรัดไม่ใช่ปัญหา เมื่อคุณมีเปลี่ยนอาวุธ เนี่ยโอ้โหตีธรรมดาเรายังแรงกว่ากวนหินเลยนะ
Another obstacle in the path of justice has fallen before me.
เรียบร้อย มาหัวหลง ต่อกันเลยครับ
It looks like we can finally push forward. Let's join up with Zhuge Liang.
ถ้าเกิดว่าเราไม่ได้ทำลายไฟเนี่ยประตูตรงนี้จะไม่เปิดนะฮะ ตอนนั้นก็ติดอยู่ตรงนี้นานอยู่เหมือนกันครับตอนมาเก็บเวล
Well done.
ให้มันหน่อย
I shall soon put you out of your misery.
หวัง ยีครับ หวังยีนี่เขามีความแค้นส่วนตัวกับม้าเฉียวมากนะเพราะว่า ม้าเฉียวเนี่ยไปสังหารภรรยาของเธอตายนะเอ้ยไม่ใช่สามีเธอ <laughs> ไปสังหารสามีเธอตายนะเขาก็เลยแบบว่าเจอม้าเฉียวนี่คือต้องบวกครับ ไม่คุยอะไรทั้งนั้น เฮ้ย แต่นี่จูล่งครับมาแทนม้าเฉียวได้อยู่ใช่ไหมเฮ้ยอะไรวะอุ้ย โห เธออันติกลางอากาศแบบนี้เลยเหรอ
The
นี่
of one who lives for vengeance.
เป็นอาวุธตาย เลย เหลือกาเซียงแล้วครับ
Another obstacle in the path of justice has fallen before
มา มุโตทวนมังกร แบบนี้ เลย
Why would you fight all
กุนซือจอมเจ้าเล่ห์
It is such a waste of effort.
ตายซะ ประตูเปิดแล้วครับ เอาเป็นกับดักแล้วเนี่ยโอ้โหส ปอนมาอย่างนี้เลย
So you would face me in battle, would you?
โอ้นี่เป็นกับดักของแฮหัวตุ้นใช่ไหม โหอาวุธแกมันแพ้ทางฉันนะเนี่ยจะสู้จริงเหรอ กันแม่งอยู่นั่นแหละกันแม่งอยู่นั่นแหละ โอ้โหเอาดิ
Witness my strength!
ไอ้สตอมรัดครับ เยี่ยม
This ends now!
เฮ้ย เอาอีกไหม เล่นเล่นกับมันหน่อย
It will not be long before my father has united the land.
เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยขึ้นอีก
Years have flown by since I rescued you as a baby.
เอาดิ ประตูมันยังไม่เปิดนะเดี๋ยวรอประตูเปิด
I am glad that we are able to witness this moment together.
เปิดยังเอ่ย โอ้โห ดูในแมปเนี้ยโคตรเยอะเลย มา ดูลงมาคนเดียวเนี่ย
The enemy is great in number,
ใครอยากตาย
yet our training is second to none.
ด่าหน้ากันเข้ามา
We shall destroy the enemy and deliver the land to Master Liu Bei.
อุ้ยโอ้โหโอ้ยคนเยอะไปคนเยอะไปมันแหลกครับ
Here I come!
ฟึบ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  เอาอีกไหม
Marvel on the battlefield!
เยอะๆให้ไปเลย เฮ้ย นี่ คอมโบมันจริงนะ เฮ้ย โอเค วอร์มมือจนได้ที่แล้วป่ะ ไปตบแม่ทัพกันดีกว่าครับ ถ้าเกิดว่าเคลียร์ทั้งหมด <laughs> ตรงแบบนี้นี่ผมว่าน่าจะใช้เวลานานเกินไปนะ
As you would expect, Cao Cao's base is well defended.
อะไร วะเนี่ย
However,
ซือมายี่ ครับ
we must not flinch in the face of this conflict.
โจผีและเอียงซี
You believe you can
ในเมื่อมันเยอะมาก
Your stupidity amuses me.
เบ่งพลังรอ แล้วก็สุดยอดมุโซ
You challenge me?
Clearly, you don't know who
มีปัญหามันช่วยได้ท่าเนี้ย
Allow me to
เอาสิวะ ไปให้หมด ไปให้หมด เหลือใครวะเนี่ยโหโจผีไม่ตายครับแต่ว่าเอียงซีกับซือมายี่มันไปแล้วนะ ก็ ดวลกัน หล่อชนหล่อ อุ้ย โว้ยโว้ยอ้าววัดเดอะเมื่อกี้ผมลอยอยู่ไม่ใช่เหรอ เอาเว้ยอันติเหรอ <laughs> แกอันติใส่ใครเนี่ยหนึ่งสอง เฮ้อ ทิมทะลวง ทิมแทบตาย
I suppose
เรียบร้อย ตายแล้ว
is something even I cannot overcome.
มา ทีนี้ก็เหลือบอสใหญ่แล้วนะครับ โฉโฉ
You are a skilled warrior indeed.
ไอ้โจรถอย ตายซะ
You shall
ตัวแดงมาเลยทีเดียว
I know success is all thanks
นี่เลย
to
เฮ้ย แทบตาย โอ้ยโอ้ยโอ้ยเดี๋ยวนะขอจบสวยๆ
You seek glory.
มาโจโฉรับไปซะ
Yeah. You win,
เจ้าชนะ เล่าปี
Liu Bei.
Yes,
ใช่
I do.
ข้ารู้
Long
เจ้า
have you stood in my way.
ขวาง ทางข้ามานานแล้ว เจ้าคิดว่าความเมตตา
You think benevolence
กรุณา
can lead the people?
จะนำพาผู้คนได้อย่างนั้นเหรอ
People must be shown reason
ประชาชน จะต้องมีเหตุและผล
and kept in check by strength.
แล้วปกครองพวกเขา ด้วยกำลัง
You might be right.
ท่านอาจจะพูดถูกนะ
However,
อย่างไรก็ตาม
I still believe
ข้ายังคงเชื่อในวิธีการ
in the potential of the people.
ของ ผู้คนอยู่เสมอแหละ
In that case,
ในตอนนี้
do what you will.
ทำในสิ่งที่เจ้าต้องการเถอะ ลาก่อน
Farewell, Liu Bei.
เล่าปี
Farewell,
เช่นกัน
Cao Cao.
โจโฉ ดาวส่องแสงที่รู้จักกันในนามโจโฉได้สิ้นลงที่สนามรบเมืองสุวิชาน เป็นผลให้กองกำลังจ๊กก๊กยึดพื้นที่ทั้งหมดของหัวเป่ยซึ่งขณะนี้กำลังสับสนเมื่อสูญเสียโจโฉไป ในที่สุดความโกลาหลของแผ่นดินก็สิ้นสุดลง หลังจากนั้นเนี่ยเล่าปี่ได้คืนอำนาจแก่ราชวงศ์ฮั่นณเมืองลั่วหยางที่นั่นเขาต้อนรับจักรพรรดิเป็นการส่วนตัว จักรพรรดิได้แต่งตั้งให้เล่าปี่และซุนกวนเป็นกษัตริย์และมอบหมายให้พวกเขาเนี่ย ปกครองแผ่นดินอย่างแท้จริง ดังนั้น ราชสำนักฮั่นจักรวรรดิจึงกลับคืนสู่ความรุ่งโรจน์ในอดีต และแผ่นดินก็ยินดีต้อนรับความสงบสุขอีกครั้ง แม้ว่าจะมีรอยแผลเป็นจากการต่อสู้อย่างต่อเนื่อง แผ่นดินก็จะกลับมาอุดมสมบูรณ์อีกครั้ง เนื่องจากความพยายามของผู้คน ผู้ที่ผ่านความโกลาหล ในที่สุดเขาก็สามารถกลับไปใช้ชีวิตแบบเก่าได้อีกครั้ง ด้วยความคิดเกี่ยวกับดินแดนใหม่ในใจของเขา เล่าปี่ในที่สุดเขาก็ตระหนักถึงดินแดนแห่งความเมตตากรุณาของเขาได้ เขาจะทำมันร่วมกับผู้คนและพันธมิตรของเขา เขาได้ยังจำคำพูดศัตรูของเขาที่พูดเมื่อพ่ายแพ้ได้ดี ความทะเยอทะยานของผู้กล้าทำให้พวกเขาเนี่ยปรารถนาดินแดนและจากนี้ไปยุคใหม่สามารถเกิดขึ้นได้
My people,
ประชาชนของข้า
I am delighted to be able to see the dawn of this new age,
ข้า ดีใจ ที่ได้เห็น รุ่งอรุณ ของยุคใหม่นี้
together with you all.
ร่วมกับพวกท่าน
However,
อย่างไรก็ตาม
I have one last request.
ข้ามีคำขอสุดท้าย
Remember our sacrifices.
จงจดจำการเสียสละของเราไว้
Resolving disputes through force alone
การ แก้ไขข้อพิพาท ด้วยกำลังเพียงอย่าง เดียว
is never enough to win people's hearts.
ไม่ เคยเพียงพอที่จะชนะใจผู้คน
The passions of people
ความ หลงใหลของผู้คน
cannot be mastered by reason alone.
ไม่ สามารถควบคุมได้ ด้วยเหตุผลเพียงอย่างเดียว
What we need
สิ่งที่เราต้องการ
are allies we can trust,
คือพันธมิตรที่เราสามารถ
friends
ไว้วางใจได้ เพื่อน
who will support us.
ที่จะสนับสนุนเรา
In that case,
ในตอนนี้ ทำในสิ่งที่เจ้าต้องการเถอะ
do what you will.
And together,
และร่วมกัน
we can create it.
เราสร้างมันได้
A land of virtue and benevolence.
ดินแดน แห่งคุณธรรมและความเมตตากรุณา โอเค ก็ Dynasty Warrior 8 ในเรื่องของจ๊กก๊กก็จบลงแล้วนะฮะ เดินทางกันมาอย่างยาวไกลกันเลยทีเดียว ก็ขอบคุณเพื่อนๆทุกๆคนที่ติดตามรับชมจนมาถึง part นี้ด้วยนะครับ อาจจะเล่นหรือพากย์ไม่ถูกใจใครก็ต้อง <laughs> ขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะครับ ผมก็ไม่ได้เก่งภาษาอังกฤษอะไรมากมายนะครับ แล้วก็ ไม่ค่อยรู้เรื่อง เกี่ยวกับสามก๊กมากมายเท่าไหร่นะครับ ก็ต้องขออภัยมาณตรงนี้ด้วยนะครับ ถ้าเกิดว่าให้ข้อมูลอะไรผิดไป ก็เป็นอีกหนึ่งเกมที่ผมชอบมากครับในวัยเด็กในสมัย Play 2ครับที่ผมเล่นภาคแรกก็คือภาค3นะฮะ จากนั้นก็ ติดมาจนถึงภาคนี้เลยทีเดียว เอาไว้ยังไงเนี่ยเดี๋ยวมาต่อกัน part หน้านะครับ ก็เพื่อนๆสามารถขอกันมาได้ครับว่าจะดูก๊กอะไรต่อนะครับ จะดู วุ้ยจะดูง่อจะดูจิ้น จะดูในเรื่องของลิโป้อะไรก็ขอกันมาได้นะครับ เดี๋ยวผมเนี่ยจะมารีบทำให้เร็วที่สุดนะครับ โอเคสำหรับวันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับผม ไว้เจอกันโอกาสหน้าครับ สวัสดีครับ
寂寞时分，日暮的从前，却仍。